Girl, your love's in vain.
อ่าโดนหัวอีกแล้ว เจ็บนะ
Girl, you told me no because I
อ่าเจ็บนะเจ็บนะ ไม่ลองนะ หัวอีกแล้วนะ หัวอีกแล้ว อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว
can't blame. Nobody feeling my pain.
อ๋อโดนหัวนะ โดนหัวนะ
My lanes and now they think I'm going insane.
อ้าวโดนหัวนะ โดนหัวนะ
Same. I don't wanna play no games.
อ้าวเจ็บนะ อ้าวเจ็บนะ หัวนะ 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 โอ้ยที่คือยิงหัว
Yeah.
อ้าวเจ็บนะ เจ็บนะ
Nobody don't
อ้าวเจ็บนะ โดนหัวนะ โดนหัวนะ โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire ก็กดจัดอันดับ สี่ วี สี่ กันไปเลยนะครับ อยากเสียดาวเนี่ย ทำไงดีให้เสียดาวเนี่ย อย่าหอห้องนานละกัน เออสวย ตอนนี้ก็แรงสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้หยุดไม่อยู่อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว ปา นี่จัดไปเลยปืนโง่ๆเดิมๆ อันนี้ตัวตัวผมก็เป็น ไอ้ครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์นะ แน่นอนถ้าไม่ใช้กระสุนเจาะเกราะพิเศษมันก็ยิงไม่เข้าอยู่แล้ว ก็ดูเอาละกัน ไป บุกขวานะครับ ชุดก็เท่เลย มีใครมาตามไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบุกเพื่อนบุกเลยแหละ อ่าฮะ ขวามีกี่ตัวเนี่ย ข้างบนหรือเปล่า อุ้ยเพื่อนโดนแล้ว เอาเพื่อนเก็บไปสองแล้วไม่ไหวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย บวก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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ดูบ้านไม้ก่อนละกัน เอาเจ็บนะ เอาเจ็บนะหัวนะหัวนะหัวนะ โอ้ยที่กืดยิงหัว แอกแป๊บนึง แอกก่อนละกัน ไหนไหนไหนมีปืนอะไรให้เล่นบ้าง ขอเป็นทอมสันละกัน เล่นเวกเตอร์มันโกงเกินไป อุ้ยด่านนี้อีกแล้ว บุกขวาละกัน ไปวิ่ง โอ้มันนานยังว่าวงเนี่ย จริงๆให้แค่สองวิก็พอแล้วนะวงเนี่ย มันนานเกินไปแล้ว ไปไป จริงๆตัวผมนี่ก็บินได้นะ ดูจากไอ้ข้างหลังอะ แต่ตอนนี้น้ำมันมันหมดอยู่นะ มันยังบินไม่ได้ เฮ้ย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 เมาส์หลอน แป๊บนะ แป๊บนะ เมาส์หลอน รีเมาส์แป๊บ โอ้โห โดดหย่องหย่องข้างบนเลย เอาเฮ้ย วัดเอาเปล่า เอาวัดเอาเปล่า โอ้ยมันเจ็บกว่า จะวัดเอาเปล่าไอตัวบนอะ ใส่ชุดเหมือนกันเล่งเหรอ ใส่ชุดเหมือนกันด้วยเหรอ วงบีบลงมามึงตายแน่ อ่าวงบีบแล้วอ่ามึงจะทำยังไงกูจะรอคอยดูกูจะคอยดู กูจะคอยดู ลงมา ลงฝั่งนู้นนะ อ่าเจ็บนะเจ็บนะ อ้าวเจ็บนะโดนหัวนะโดนหัวนะ ไปอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ ตรงนี้ละกันเอ้ยงั้นหัวโอ้โหเตะก่อนโดนหัว โอ้กระจอกเกินไม่ตึงเลย ไอ้นี่ได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวกับมึงแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ซื้อปืนก่อนละกันเอ้ยไม่ใช่ซื้อเกาะ ใช้ดีเซิร์ตดีไหมไม่เอามันโกงเกิน ไอซ์วอลแล้วก็เห็ด ปั๊บ ตอนนี้เปิดโหมดบินเลยเปล่า ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นโปร อุ้ย skin เท่ว่ะ skin เท่ว่ะ skin ปืนอย่างเท่ วิ่งขวาละกัน มี ice wall อยู่นะ เฮ้ยมีไหมมีไหม ล้วนไหนนะ อ่าเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อโดนหัวนะโดนหัวนะ อ้าวโดนหัวนะโดนหัวนะ โดนหัวนะ เอาเอา โอ้จบเลยไม่ไหวแล้ว โอ้หลอยนี่ว่าอยู่ข้างบน บวม เอ้ยเพื่อนเอาไงเอาเอาเอางงงงงง โอ้ต่อให้มันไปก่อนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมันไม่ตึง ยิงแต่หัว ตัวไม่ยิง เดี๋ยวมันไม่เท่นะครับ ทอมสันงัดหัว ปั๊บโอเค มีแต่คนใส่หัวกระต่ายนี่ โอ้โหไม่น่าใส่มันเลยมันไม่เท่เลย อือฮึ ไปทางไหนกัน ไอ้สองคนนี่มันชอบแยกเนี่ยไอ้นี่เล่นเปล่าเล่นหรือเปล่า สวยแต่ skin นะเปล่า เวลาซื้อของเยอะนี่ตายดีอย่างเลย ครับ กูข้าง เอาเจ็บนะเจ็บนะร้องนะ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะเจ็บนะ อ่าเจ็บนะเจ็บนะไม่ร้องนะหัวอีกแล้วนะหัวอีกแล้ว ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ โอ้ยข้างบนข้างบนไอ้นี่ชอบลอยอะ ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยชอบลอย อ้าวล้มอีกแล้ว ไม่ไหวเลยเปิดก่อนแท้ๆไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยพันยาแป๊บ อีกตัวเดียวขอขอนะ ซ้ำไปก่อนละกันเอายาอุ้ยได้ก่อสามด้วยโอ้โหอย่างคุ้มไอตัวนี้ค่าอย่างคุ้ม อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนนะเปล่า ไปไหนแล้ว มันบวกกับเพื่อนอยู่หรือเปล่า อ้าวโอ้โหไอตัวเหลืองนี่แหละเมื่อกี้มันยิงกูกูน่าจะฆ่ามัน ไม่ตึงเลย ตอนนี้ให้มันชนะดีกว่าไหมให้มันตึงๆหน่อย ปั๊บปั๊บไอสวอมา ระเบิด ไอสวอเห็ดพอและ ที่ส้มเกาะมาอันนึง ก็เล่นแต่ปืนชาร์จอ่ะเดี๋ยวได้ปืนไกลแล้วมันโกงเกินมันงั้นหัวง่ายเกิน ปืนสโคปมันงั้นหัวง่ายเกิน เพราะว่าสาย หืม อ้าวซ้ายนี่กว่า อืมมันจะยิงมามั้ยเนี่ย ไอ้กลางมีไหมกลางมีกี่ตัว ไม่ชอบด่านนี้เลย ซ้ายนะซ้ายมีตัวนะสายสายสืบบอกซ้ายมีตัวนึง อ้าวโดนหวยแล้วโดนหวยแล้ว ไม่ไหวเลยโดนแต่หัวเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่ไหวเลยโดนแต่หัว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรปืนอะไรของมันเนี่ย โอ้ เกินไปเกินไป ปืนอะไรไม่รู้ก็อย่างรัวเลย โอ้ปัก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 เนี่ยเนี่ยดูมันยิง ใส่หมวกสีหรือไงฮะเหมือนเท่อะ ก็ดูบอร์ดทางเรานะครับนิกกี้นิกกี้
ตรงบันไดตรงบันได
ตอนนี้กิฟสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์ดีนะครับวิ่งมาหลบหลังกล่องนะครับอาทิตย์นาฬิกา
บันไดข้างนอกบันไดข้างนอก
สามสิบนาฬิกานะครับตอนนี้ส่องไปรอบๆไม่มีใครเลย ก็หาตัวยิงอยู่นะครับ นิกกี้บอกขอหัวอย่างเดียว มาเพื่อยิงอยู่แล้ว เฮ้ยมึงเปิดไมค์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยอ๋อยิงอะไรโอ้โหโดนหัวแล้วนะครับโดนหัวสามสิบกว่าเมตรเมื่อกี้ไม่ตายนะน่าจะโปรนะ ไอ้สีเขียวน่าจะโปร เกมนี้ต่อนะเพราะเดี๋ยวมันไม่ตึง เอาเพื่อนแกล้งแพ้ดิ เปิดไมค์บอกเพื่อนได้เปล่าเพื่อน เพื่อนแกล้งแพ้ได้เปล่า แพ้เลย โอ้ไปดูเพื่อนดีกว่ามึงกูมาดูคนตายทำเหี้ยอะไร นี่ก็โดด โอ้ยสุดยอดเพื่อนแกล้งตายสุดยอด เนียนนะเนียนนะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว อืม เวกเตอร์ละกัน อ้าว เฮ้ย เบอร์สามคุย คุณไม่คุยกับผมอะ คุณเปิดไมค์ทำไมอะ คุณไม่คุยกับผม ไป เฮ้ย ดักก่อนนะ เอ้า เพื่อน ใจเย็นสิ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งนู้นนะ มันเล่นปืนไกลอย่างเดียวเลย อ๋อ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขวาบุก วิ่งไปช่วยแล้วเพื่อน โอ้ย โอ้โห ไอ้เหลือง กวนตีนและ กวนตีนและ กูไม่ไหวแล้วนะ มึง ดักกูอีกแล้ว สวยเพื่อน ชุบหน่อย ชุบหน่อย โอเค ขอบคุณครับ ไม่ไหวแล้วไอ้เหลือง หลายรอบแล้วนะมึงนะ ขอพันยาก่อน ข้างล่างนี่มีตัวหนึ่งนะ เอ้า ตายแล้ว อืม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  ปั๊บ มาหลอม รีเมา สองต่อสามนะตอนนี้ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ข้างบนบ้านปะเนี่ย เอาเอาเอา เจอละ เจอละ อ่า โดนหัวอีกแล้ว เพื่อนเจออีกตัวยัง สามแม่ง ยิงแต่หัวตัวไม่ยิง โอ้โห อะไรของเขานับเนี่ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว มึงใส่ชุดเดียวกันหมดทั้งตี้เลยมาฟังฝั่งเขาทั้งฝั่งกู อย่าไปกลัวมันเพื่อน เออ easy ชิวเกิน ชิวเกิน อืม จริงๆพี่ชนะได้ก็เพราะหมาของพี่เองนะครับน้องๆ โอ้ย อันนี้ก็แรง ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ไม่มีใครหยุดอยู่ อยากเสียดาวอะไรเงี้ย โอ้ เอ็ม วี พี นะครับ damage สองหมื่นเยอะสุดในทีมนะครับตอนนี้ เอ้ย เอ้ย พูดโทษ โทษ โทษ damage สองแสน damage สองแสน พูดผิด พูดผิด โอ้โห damage เยอะสุด โอ้โห โกงเกิน โอเค ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ